ครับกับสวัสดีครับบาวเสก Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับ มาพ้อกันอีกครั้งนะครับ กับตัวเลขข่าวสารนะครับ
ค่ะเก้าเมื่อนี้จะมาบอกเรื่องเป็นข่าวสารตัวเลขเนาะค่ะ แล้วก็จะมีแนวทางของปู่72เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ปู่72ที่ปู่เพิ่นสรุปตัดมาให้แล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขปู่ 72ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ช่องเจพัดผ้ารวยแล้วก็ช่องบาวเซ Channel ด้วยค่ะ
ครับ ครับสำหรับ FC นะครับทุกท่านนะครับที่ เวลา ลงคลิปไปนะครับ เวลาลงคลิปไป กด ติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่ามี FC หลายท่านนะครับ เขียนเข้ามาว่า คือโบเห็นแอดขอนี่แน่แอดเวลา บาวเสกับเจพัดลงไปแล้ว กะบ่เห็นจังซี่นะครับ เพราะว่ามันบ่เด้งเนาะ คันเวลา FC กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นี่ เวลาลงไปมันก็จะมีจะคลิปจะคลิปจะคลิปนะครับ เวลาลงไปมันจะเด้งเวลาที่เฮาบ่ทันได้เบิ่งนะครับ
ถ้า ผู้ใดเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบเกี่ยวกับแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางของใบเลี่ยงเบอร์นี่ติดตามบาวเส Channel เด้อค่ะ เจพัดอาจจะบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะ
ครับ
เนื่องจากมันเยอะแล้วก็ เจพัดคำนวณเลขแบบว่า ให้ เขาในไลน์กลุ่มแล้วก็ ให้คนอื่นนำเนาะค่ะแล้วก็ ซื้อเองนำ แล้วเจพัดก็ หุ้นดาวโจนส์หุ้นดาวโจนส์ดาวโจนส์ดาวโจนส์หุ้นนิเค เศร้าจีนเศร้าเล่าสตาร์เล่าทีวีพวกนี้เจพัดคำนวณได้เบิดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขพวกนี้ต้องรูดเด้อค่ะ บอกตรงๆว่าจอเป็นโตนี่กะเข้าแต่ว่ามันกะค่อนข้างจะ แบบว่า ถ้าจอน่ะ ความผิดพลาดมันจะสูงแต่ตัวรูดนี่ค่อนข้างจะแม่นยำกว่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สำหรับพวกเลขหุ้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบหวยไทยนะครับหวยไทยเล่าห้าน้อยนะครับ
แมน เจพัดกะ
หรือว่าพวกหุ้นไอ้หยังจังซี่นะครับน่าติดตามเจพัดไว้นะครับติดตาม
เจพัดกำลังถ้ามีคนสนใจหลายๆนี่เจพัดจะวางแนวทางหุ้นให้นำเนาะค่ะเนาะหุ้นเจพัดก็น่าจะอัดตั้งแต่กลางคืนแล้วก็ปล่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นวันต่อไปวันต่อไปจังซี่เนาะค่ะเลขหุ้น
ครับ
แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ดาวโจนส์ VIP นี่ ก็ค่อนข้างจะแม่นยำเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขหุ้น เลขหุ้นเลขมันสู่ของเจพัดเป็นดวงดาวเนาะบาวสีมันขึ้นอยู่กับว่ามันบ่ว่าตัวใดบ่ว่าหุ้นหยังก็สร้างเสียถ้ามือใดที่ดาวตัวใดบ่เด่นนี่เจพัดก็จะบ่อันนี้ให้เด้
ก็คือ
เจพัดก็จะเป็นไปแบบนั้น
จะจับช่วงเวลาที่
แม่น
เลขออกนะครับ
แม่นเฮาจับเวลา
ช่วงเวลานั้นนะครับ ช่วงเวลานั้น
สมมุติว่า
เอาบ่ได้ว่าจับไว้
บ่ค่ะ
บ่ได้วางสั้นนะครับ
สมมุติว่า
เอาเวลานะครับ
เลขออกมีแค่ออก9:30เนาะค่ะเนาะเจพัดก็จะจับเบิ่งดาวช่วงเวลา 9:30 ว่าดาวตัวใดมันโดดเด่น
ครับ ครับประมาณนั้นนะครับ ครับ
กว่าหมู่มัน เป็นตัวใดจังซี่เนาะค่ะเนาะอันนั้นคือแบบว่าเป็นสูตรของเจพัดเนาะค่ะซึ่งความผิดพลาดมันก็มีแต่ว่ามันก็มีเขามีหลุดแต่ว่าก็ถือว่าหน่อยอยู่เนาะค่ะตามสถิติที่เฮ็ดมาก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
สำหรับเลขมื้อนี้เนาะค่ะก็อันนี้ก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็สำหรับ เลขธูปนะครับเลขธูปที่เคยไป
แม่นจ้ะ
ถ่ายทำนะครับไปเฮ็ดมานะครับเป็นสร้างเอราวัณหรือว่าจอมปลวกนะครับรอก่อนนะครับประมาณวันพระนะครับ
เลข แม่นวันพระเฮาจะเอาแบบว่าวันพระมันจังแม่นเนาะ
ครับงวดที่ผ่านมาก็ได้มานะครับ2
มื้อนั้น
3 283นะครับ
283อยู่ช้างอยู่พระพุทธรูปใหญ่
แล้วก็เลขอยู่จอมปลวกก็ได้
23คือกัน
23นะครับ
แล้วเจพัดนัด ยาไว้แล้วว่าจะไปวันพระเนาะค่ะเนาะมันเป็นวันบุญข้าวสากพอดี
ครับ ครับ
นั่นล่ะค่ะจัง
วันพระใหญ่นะครับวันพระใหญ่
แม่นจังค่อยจะขังจังค่อยจะแม่นยำเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
แต่จริงๆอ่ะเจพัดไปขออยู่หันเว้าอีหลีบ่หาแต่ว่าวันพระเด้อยู่พระพุทธรูปใหญ่ที่เจพัดไปจุดมื้อนั้นได้283เจพัดบัดบ่ซื้อ83เจพัดว่ามันออกแล้วมันออกอีก
ครับตัวเลขมันก็
เจพัด เมียจะไปฟังอันแนวทางเลขปู่72เจพัดก็สิเว้าก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเวลามันก็หลายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เวลาตัวเลขของปู่ก็สรุปมาแล้วก็สิเว้าคราวเดียวแต่ว่านี่เฮามาฟังแนวทางเจพัดเมื่อคืนเจพัดฝัน เจพัดเสี่ยงเลข61อันนี้จะมาเล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เสี่ยงเลข61งวดที่แล้วเจพัดซื้อ61หลายๆเด้ งวดที่แล้วซื้อหลายแต่ว่าบัดนี้มันบ่มาตามที่เฮาคาดเนาะค่ะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ ให้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ เฮาก็บ่รู้เนาะว่าเลขสิออกตัวใดแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝัน เจพัดเสี่ยงตอนแรกว่าเสี่ยง23327007ก็ว่าแม่นฝันดีพอมาเอาลอตเตอรี่มาเสี่ยงก็บ่ฝัน
ครับ
เมื่อคืนนี่ก็เลยเสี่ยง61ฝันส่งดีอีหลีเด้เสี่ยง61 ส่งสิแบบว่าคือจังไปสิกินเลี้ยงกันแต่ว่าก็บ่ทันได้ว่าเห็นเจ้าของกินปานใด
<laughs>
อันกินแบบนั้นแหมบ่าวเสียอันที่ว่าเนื้องัวแหมจริงๆเจพัดบ่เป็นคนกินเนื้องัวมาแต่ใดเลยค่ะบ่กินเลยเนื้องัวนี่
ครับ
แต่ว่าในฝันเนาะค่ะเนาะในฝันนี่เขาซอยเนื้อวัวมาแล้วก็คือจังญี่ปุ่นเขากินน่ะกินกับไข่น่ะไข่สดๆน่ะตีผสมกันแล้วกินน่ะ
ครับ ครับ
เจพัดแบบว่าเนื้อก็บ่คาวหอมดีในฝันเด้อค่ะอันนี้เว้าเรื่องในฝันเสี่ยง61
เมื่อคืนนี้บ่าวเสกับฝันว่า สิมีจัดงานเลี้ยงนะครับจัดงานเลี้ยง
แม่น
แล้วก็ไปเห็นดารานะครับฝันเห็นดาราอยู่ บ่าวเสเราไปหักเอาหน่อไม้นะครับไปหักเอาหน่อไม้หักมาแล้วเอามากินสดๆเลยครับว่ามันเป็นหน่อไม้หวานว่าซั่น
หน่อไม้หวาน น่าจะ
หน่อใหญ่เลยครับหน่อใหญ่อีหลีครับหน่อใหญ่ๆยาวๆ
บ่แม่นมันเขาเลข บ่แม่นเขาเลขอัน
หักเอาเลยนะครับ
บ่แม่นเขาเลขฝันอันเสี่ยงเมื่อคืนบ่แม่น
กินดิบได้เลยว่าซั่นความฝันเพิ่นปันบ่าวเสเว้าเนาะกินได้เลยนะกินอีหลีบ่าวเสก็กินเลยนะครับ
แม่น จ้า
แล้วบัดนี้ที่จัดงานเลี้ยงก็พากันไปเอาเป็ดเอาหยังมาอยู่ว่าซั่นมาครับเมื่อคืนนี้นะฝัน
แม่นอยู่แต่ว่าเลขเพิ่นที่เพิ่นเคยถือนะเพิ่นได้81กับ61นี่ล่ะ
นะครับ ครับ
แต่ว่าก็น่าจะมีหนึ่งอยู่เนาะค่ะอันนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะค่ะบอกความฝันให้ฟัง
อันนี้เว้าความฝัน ครับ
บัดนี้เฮาก็มาตาม เลขปู่72เนาะค่ะเนาะตามเลขปู่72ปู่ 72เพิ่นตัดมาให้แล้วเนาะค่ะเนาะวันที่16กันยายน65เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
วันที่16กันยายน65ปู่72เพิ่นให้บนมาที่6กับ7นี่มันจะมางวดนี้ละบัด ล่างก็คือ1กับ2เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็เพิ่นให้บนล่างตัวประกอบนี่7 8
ครับผม
9 ให้มาจับใส่คือจังแบบนี้ไหมคะสมมุติว่าบน6กับ7ปูให้มามันจะมาตัวหนึ่งแม่นบ่ไอ้ล่างนี่1กับ2มาตัวหนึ่งเฮาจับใส่กันแบบนี้7 6 8 6 9 6 7 7 7 8 9 7จังสี่เนาะค่ะเลขบนบัดนี้เลขล่างเฮาก็มาจับ7 1 7 2 8 1 8 2 9 1 9 2จังสี่เด้
ครับ
เลขปูอันบนล่าง3ตัวนี่7 8 9นี่มันเป็นประกอบเนาะค่ะเอามาประกอบใส่กันแต่ว่าปูนี่ชุดบนเพิ่นให้มานี่
ครับ
เพิ่นให้แบบเจพัดกับว่าเลขน่าจะมีหนึ่งตามความฝัน
ปู่เพิ่นขีดไว้ให้พร้อมบ่แม่นบ่ครับบ่แม่นครับ
แมน 871นี่ ปูเพิ่นเป็นเลข3ตัวเด้อค่ะเด้อ871ปูให้มาบนเด้อค่ะอันนี้ชุดบนนี่มีเพิ่นปูเพิ่นตัดมาเนาะค่ะปู72 60 61 62นั่นมันเข้ากัน71 70 72งวดนี้เจพัดว่าเลขปู72นี่มาแท้
ครับ มา
เขา
ต่ำสายปลาอยู่นะครับ71กับ 70นี่ต่ำสายปลาแล้วเนี่ยครับ
แมน แมน จะเลขนี่เป็นเลขเด่นงวดที่แล้วแต่ว่ามันมักมาออกน้ำกล
ครับ
ตามสถิติเนาะค่ะเนาะ871นี่ปูไห่มาเจพัดกับว่าเลขน่าจะมีหนึ่งตามความฝันเมื่อคืนนี่
ครับเลขวิ่งสายปลาก็ให้ไปนะครับ71
ฝันดี จ้า
70ให้นะครับ
แล้วก็ เมียนแล้วก็มาเบิ้งเลขอันล่างสูตรล่างปูนี่ปูตัดมาแล้วก็21 20 21 30 31แล้วก็81กับ22กับ38เนาะค่ะเนาะล่างค่อนข้างจะให้หลายโตในงวดนี้
ครับ
เนาะค่ะเนาะ
นี่ปูเพิ่นบ่ได้เน้นให้แม่นบ่ครับเลขสองตัวนี้ น่าจะเน้นอยู่นะครับก็เบิ่งเอานะครับเด้อ FC
จะแป
แปลให้นะครับ
ลให้เบิ่งเนาะค่ะตัวใดที่ปูขีดนั่นก็คืออันตัวเน้นของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
ครับ
สำหรับเลขปูแนวทางของปู่72เนาะค่ะเนาะ กะให้ท่านผู้ชมกะขอให้โชคดีเนาะค่ะเนาะนี่เป็นแนวทางนะคะเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
อันนี้ ครับอาจจะมีอีกโค้งนะครับบ่รู้นะครับเดี๋ยว บ่นั้นได้คุยกับปูนะครับเพราะว่าปูเพิ่นส่งมากก็เฮ็ดเลยจังซี่นะครับเนาะ
แมน บ่ได้คุยกันค่ะบ่ได้คุยกันเพราะว่าช่วงนี้ก็
น่าจะมีโค้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวถ้ามีก็เดี๋ยวบ่าวเสกับเจพัดก็จะมาลงให้นะครับ
ค่ะจะตามปูให้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่72ก็จะมีโค้งแรกนะครับ ประมาณนี้นะครับเลขที่เพิ่นจับคู่มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ที่เพิ่นตัดแล้วคลิปก้อนนี่ที่ว่าชุดเต็มเนาะ
ครับชุดเต็มนะครับชุดเต็ม
อันนี้คือเพิ่นตัดแล้ว
ครับ
บนรางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บนรางค่ะสำหรับคลิปนี้เจพัดกับเบ้าสีกันล่าไปก่อนเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ